พระอาจารย์จากกองธรรมและกองพัฒนาพระมหาเปรียญสำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ได้ทำหน้าที่ครูพระสอนศีลธรรม เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียนโรงเรียนสังอ่ำวิทยา อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงปีที่หก โดยพระอาจารย์ได้นำนักเรียนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการสวดมนต์ในครั้งนี้นับเป็นเรื่องที่ดีที่ทางผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครูได้ให้การสนับสนุน เนื่องจากเล็งเห็นว่าการที่นักเรียนมาร่วมกันสวดมนต์ จะทำให้ทุกคนมีสมาธิกับการเรียนมากยิ่งขึ้น เพราะการสวดมนต์โดยเฉพาะบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นพระธรรมเทศนาบทแรกที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ด้วยความสำคัญนี้จึงอยากให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้และสืบทอดพระธรรมบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนี้ไปอีกยาวนาน นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำนักเรียนนั่งสมาธิและบรรยายธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการเรียน ซึ่งทุกคนต่างตั้งใจรับฟังธรรมะที่พระอาจารย์ได้เทศสอน เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย จากการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นักเรียนทุกคนตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะกับการเรียน นอกจากนี้ยังตั้งใจจะกลับไปสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรที่บ้านอีกด้วย เพราะสวดแล้วทำให้เกิดสมาธิ สติตั้งมั่น พูดจาฉะฉาน ชัดถ้อยชัดคำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้รู้จักคำสอนของท่าน ซึ่งเป็นหนทางนำไปสู่สวรรค์ ปิดประตูอบายค่ะ